เรื่องความคืบหน้าการขยายพื้นที่ของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คุยกันมานานนะครับล่าสุดก็มีการติดตามความคืบหน้าในประเด็นนี้นะครับ โดยมีนางสาวปราณีวงศ์บุตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานประชุมนะครับพร้อมด้วยนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อพิจารณาความคืบหน้าและการกำกับการบูรณาการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานซึ่งที่ประชุมได้สรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับหลังการขยายโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็จำเป็นต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่และการย้ายหน่วยงานราชการหลายส่วนออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งทุกหน่วยงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและจะสามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างเหมาะสมตามขั้นตอนนะครับประเด็นที่มีการพูดคุยกันล่าสุดนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดสร้างเรือนแถว10ครอบครัวและเรือนแถว6ครอบครัวเพื่อทดแทนบ้านพักศัสดีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ดจะได้ดำเนินการขอใช้พื้นที่ทหารนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างในการก่อสร้างนะครับทางด้านของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็จะไปจัดทำการรับฟังความเห็นประชาชนกรณีการปิดถนนเพื่อเตรียมทำถนนทดแทนบริเวณข้างโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดตามหลักการของผังเมืองนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อย่างธนารักษ์พื้นที่ร้อยเอ็ด นะครับที่เข้ามากำกับดูแลในส่วนของที่ราชพัสดุนะครับและหน่วยงานต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการขยายพื้นที่การให้บริการของโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับถ้าคุณผู้ฟังสนใจประเด็นนี้นะครับเข้าไปที่ YouTube ของ Smart Radio Thailand นะครับก็จะมีอยู่รายการหนึ่งนะครับที่ไปเจาะลึกเรื่องนี้เอาไว้นะครับก็คือ รายการเช้านี้ที่ร้อยเอ็ดนะครับโดยคุณธวัชชัยกฤตยาวรกุลนะครับได้สัมภาษณ์ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเอาไว้ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการขยายพื้นที่ของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีการขยายพื้นที่โรงพยาบาลไปแล้วประชาชนได้รับประโยชน์อย่างไรและช่วงนี้จะต้องปรับตัวกันยังไงบ้างลองเข้าไปฟังเพิ่มเติมกันได้นะครับทาง YouTube ช่อง Smart Radio Thailand ครับ